สวัสดีครับ วันนี้ช่องทำมาหาแดกออกมาหาแดกแล้ววันเนี้ย อ่าเนี่ยมาจับปลากระต่ายมามาปลาจิ้งช่างมันยังเคย <laughs> เออออกมาแต่เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่พบปลาเลยเนี่ย เพื่อนเขาวางอยู่มั่ง ไม่รู้จะได้ไม่ได้กันเออ เราก็เพิ่งวิ่ง ออกมาหาปูหาปลาอยู่มันจะได้อยู่ได้กินไหม <laughs> เออธรรมดาในชีวิตของชาวเลของเรานะชีวิตของคนทะเลทะเล เออ เรือพวกพวกก็วางกัน เต็มกันหมดอยู่เนี่ยไม่รู้เราวันนี้ยังไม่ได้วางดิ จะได้กินไม่ได้กินก็มันดูไปก่อนของเรากำลังวิ่งอยู่เนี่ย ข้างหน้านี่ของไตสักข้างหน้านี่ของไตสักวางอยู่ เออจะได้กินไหม ของเราไม่รู้ได้ได้จะมาได้กินมาได้ไตเลือดก็อยู่เด้อ ปูปลาก็หายากก็ทุกวันทุกวันแล้ว เต็มอยู่เนี่ยเรือทั้งนั้นเลยเนี่ย บรรยากาศท้องทะเลของเรา ไม่ได้ปลาก็ถ่ายทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติของเรือเรือเลเลของเราให้ดูให้ชมกัน เราอยู่ในกลางทะเลลำบากขนาดไหนกว่าจะหาทำมาหากินได้ ปูปลา ทุกวันเนี่ย ไตสักวางอยู่ไตสักกำลังทำอวนอยู่ฟ้านอวนฟ้านมานอยู่ยังไม่ได้ เป็นปลาขึ้นมาเลยเราข้างนอกว่า อยู่หากินกันไปเนี่ยภูเก็ตข้างหน้านะภูเก็ตภูเก็ตเนี่ย เราก็ต้อง หาไปก่อนนะ อย่าเบื่อกันชมชิดชมทะเลไปก่อน เออก็ว่าทะเลอันดามัน ของเราตรงหน้านี้ก็น่าท่องเที่ยวแล้ว ใครจะมากินมาท่องมาเที่ยวก็ขอเชิญขอชวนมาได้เลย บรรยากาศธรรมชาติดีช่วงนี้น่าท่องเที่ยวของทะเลอันดามันของเรา เออ โควิดโควัดก็ไม่มีละลมลมหนาวลมร้อนมา พักชม อาบน้ำทะเลว่ายน้ำทะเลที่ ภูเก็ตพังงากระบี่ของเราดีกว่า บรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆของทะเลหน้านี้ไม่มีลมไม่มีคลื่นไม่มีพายุ นี่หน้าท่องเที่ยวของทะเลอันดามันของเราแหละ ข้างหน้านะเกาะดอนเกาะเลดูข้างหน้าที่เขานิยมกันนั่นแหละข้างหน้าที่มองเห็นอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนี้คนเรืออะไรก็มามากมายก่ายกองแล้ว เราจะมาท่องมาเที่ยวหลบโควิดโควิดมาพักผ่อนบรรยากาศดีๆของทะเลดีกว่านะ เราอย่าไปคิดอะไรมากมายนานาจิตตังธรรมชาติบรรยากาศมาหาความสุขใส่ตัวดีกว่า <laughs> อย่างนี้ก็เรามีเงินมีงาน กินมาท่องมาเที่ยวก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ